ค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่าน แล้วก็สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราเรียนออนแฮนด์วันจันทร์ที่ 21 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2565 กันนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะเชิญชวนเด็กๆ มากิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะด้วยเพลงหนอนผีเสื้อกันนะคะเด็กๆ
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ๋าเจ้าสวยจังเลย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ๋าเจ้าสวย จังเลย
หลังจากที่เราได้ออกกำลังกายไปแล้วนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้หน่วย ผีเสื้อหลากหลายสี เรามาท่องคำคล้องจองกันก่อนนะคะ เด็กๆ เด็กๆฟังคุณครูก่อนนะคะ คุณครูจะพูดช้าๆ แล้วเด็กๆพูดตามนะคะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะคะ ผีเสื้อแสนงาม บินตามดอกไม้ ขยับปีกเร็วไว บินไปบินมา ดูดน้ำหวานดอกไม้ ขยายพันธุ์นานา สีสวยงามตา สุขอุราจริงเอ่ย เป็นยังไงคะเด็กๆทันคุณครูไหมคะ อีกเที่ยวหนึ่งดีไหมคะ ถ้าใครท่องได้นะคะ ผู้ปกครองถ่ายคลิปส่งให้คุณครูดูหน่อยนะคะ อีกเที่ยวหนึ่งค่ะ 1 2 3 ผีเสื้อแสนงาม บินตามดอกไม้ ขยับปีกเร็วไว บินไปบินมา ดูดน้ำหวานดอกไม้ ขยายพันธุ์นานา สีสวยงามตา สุขอุราจริงเอ่ย เก่งมากค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราท่องคำคล้องจองกันแล้วนะคะเด็กๆ ทีนี้มาเข้าหน่วยเรียนของเราในวันนี้เลย หน่วยอะไรคะคุณครูน้อย
ผีเสื้อหลากสีค่ะ
โอ้ดูสิคะ คุณครูจำลองมาให้เด็กๆดู ผีเสื้อหลากหลายสีจริงๆ ลักษณะแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเด็กๆดูนะคะคุณครูน้อย สีอะไรคะนี่
สีม่วงค่ะ
ผีเสื้อ อู้สีม่วงสวยจังเลยอยู่ที่บ้านเด็กๆมีไหมคะต่อไปสี
สีชมพูค่ะ
อู้ สีสวยน่ารักเด็กๆดูที่บ้านนะคะอ้าวอะไรอีกคะสีอะไรอีกคะ
โอ้สีเหลืองแล้วก็มีสีดำแซมมาด้วย
โอ้โห
มีสีขาวด้วย
มีสีแสบนะคะ สวยงามมากเลยสีอะไรอีกคะตัวนี้
ตัวนี้สีชมพูกับสีเหลืองค่ะ
โอ้โหเด็กๆสังเกตที่บ้านด้วยนะคะต่อไปค่ะ
อู้สีเขียวค่ะ
โอ้โห น่ารักจริงๆเลยสีอะไรอีกคะ
สีฟ้าค่ะ
สีฟ้าแล้วก็มีสีดำแซมใช่ไหมคะน่ารักตัวนี้ค่ะบินอยู่ข้างบน
สีดำแซมค่ะ อู้ มีหลากหลายสีมากเลย
หลากหลายสีเด็กๆสังเกตนะคะ
ค่ะ
อยู่ที่บ้านตัวเองมีเยอะสีนี้ล่ะค่ะ
นี่ก็สีเหลืองปนส้ม
ชัดเลย เหลือง แซมเยอะแยะมากมายสีเด่นๆเหลือง
สีเหลือง สีส้ม
แล้วก็มีแดงด้วยนะคะสี ม่วงแล้วก็เหลืองนะคะ
ม่วง ค่ะ
นะคะ ผีเสื้อหลากหลายสีบินต่ องเกสรดอกไม้นะคะเด็กๆค่ะเด็กๆทีนี้เรามารู้จักใบงานกันนะคะใบงานของเราวันนี้ก็คือวงจรของผีเสื้อกันนะคะก่อนที่เด็กๆจะได้ลงมือทำมารู้จักสีกันก่อนค่ะ สีเหลือง yellow สีเหลือง ต่อไปค่ะสีชมพู pink สีชมพูนะคะ ต่อไปค่ะสีฟ้าหรือว่า blue สีฟ้านั่นเองนะคะเด็กๆลงมือปฏิบัติเลยนะคะ ผีเสื้อนะคะวงจรของผีเสื้อนะคะก่อนอื่นนะคะผีเสื้อจะวางผีเสื้อระบายสีผีเสื้อเลยค่ะนะคะโอ้โหผีเสื้อสีเหลืองนะคะ
เริ่มจากผีเสื้อก่อนนะคะ สีเหลือง
ต่อไปผีเสื้อก็จะวางไข่ บนใบไม้นะคะ ผีเสื้อวางไข่แล้วไข่สีขาวๆนะคะบนใบไม้ชอบวางไข่บนใบไม้นะคะเสร็จแล้ววางไข่เสร็จผีเสื้อก็จะเป็นไข่ก็จะกลายเป็นตัวหนอนที่เราเห็นนะคะตามใบไม้หน้าบ้านเรานะคะเด็กๆไปสังเกตดูนะคะเหมือนที่คุณครูพูดไหมจากหนอนนะคะก็กลายเป็นดักแด้ค่ะเด็กๆเด็กๆคอยสังเกตนะคะอยู่ที่บ้านเราเยอะแยะมากมายเลยนะคะเป็นดักแด้แล้วนะคะวันเวลาก็ผ่านไปนะคะก็กลายเป็น
ผี
ผีเสื้อที่สวยงามที่เด็กๆเห็นบินบริเวณหน้าบ้านเรานั่นแหละค่ะ นี่คือวงจรของผีเสื้อในวันนี้นะคะเด็กๆระบายเสร็จหรือยังคะคุณครูน้อยเสร็จแล้ว นะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ